จุกเสียดแน่นท้องเรื้อรังเป็นมะเร็งจริงหรือคำตอบก็คือจริงค่ะนี่เป็นข้อมูลของโรงพยาบาลนะเปาโลเลยนะดังนั้น ถ้าคุณมีปัญหาเรื้อรังเรื้อรังในที่นี้หมายถึงเป็นมาหลายๆเดือนเป็นมาเป็นปีแล้วหลายปีอย่างเงี้ยโหไม่ได้เลยนะคุณเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งในทางเดินอาหารเลยนะวิธีการที่จะแนะนำวันนี้ก็คือให้เลี่ยงนะของดองเนื้อหน่อไม้ของทะเลพวกนี้คุณอยากกินนะรวมทั้งน้ำอัดลมแล้วก็พวกแอลกอฮอล์ทั้งหลายอย่างเงี้ยอาหารรสจัดๆอย่างเงี้ยสิ่งที่ควรจะทำก็คือหนึ่งพักผ่อนนอนหลับให้เต็มที่นะออกกำลังกายหน่อยนะก็สามารถช่วยคุณได้ส่วนหนึ่งเลยนะอ่าหรือใครที่มีปัญหามันเรื้อรังมาแล้วแล้วก็อยากจะมีสุขภาพที่แข็งแรงเอ่อไวๆอย่างเงี้ยพี่หมอมีตัวอย่างเกี่ยวกับอาการดังกล่าวมาให้คำแนะนำปรึกษานะหายได้ดีเลยอ่ะดังนั้นคุณอยากมีสุขภาพที่แข็งแรงจากอาการดังกล่าวเมื่อไหร่นะสามารถโทรเข้ามาได้ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง แปด เก้า สี่ เก้า หนึ่ง หก เบญพัชระค่ะ